มาดูเทคนิคการ แกะสายรัดหรือเคเบิลไทนะครับ กรณีเราอยากรีไซเคิลนำมาใช้ใหม่ เสียดาย ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ เวลา สายที่ถูก เสียบเข้าไปใช้งานแล้วเราอยากนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ กรณีใช้อย่างนี้ ก็ มาบอกเทคนิควิธีการถอดง่ายๆนะครับ โดยใช้ เหล็กหรือเข็มก็ได้นะครับ สักอันหนึ่ง นำ มาแกะ ง่ายๆก็คือ จะเห็นตัวสลักล็อกนี่นะครับ เนี่ย เป็นเหมือนเขี้ยว ล็อกมัน เราก็จะใช้ ตัวเหล็กนี้แทงนะครับ ก็ทำการหักสายหักให้สุดเลยนะครับ หักให้สุดอย่างนี้ แล้วก็แทง เข้าไปให้ลึก เนี่ยครับแทงเข้าอย่างนี้แล้วก็ ทำการลูดออกได้เลย ดูนะครับ ออกเราก็จะสามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แล้วก็ ดึงออกให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปลึกๆเลย เทคนิคก็คือ หักไปให้สุด หักเสร็จ ครับ เนี่ยจิ้มเข้าไปตรงฟัน จิ้มเข้าให้ลึกๆ จิ้มเสร็จก็สามารถ ดึงออกได้นะครับนี่ ค่อยๆดันออก ดันออกดันออก ง่ายๆ สามารถรีไซเคิลนำไปกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง จะเอาไปใช้ประโยชน์ไปรัดของรัด ถุงรัดกระสอบข้าวอะไรก็ได้นะครับเนี่ยอุปกรณ์แค่มีแค่3ชิ้นง่ายๆ ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับจะได้ นำเทคนิคง่ายๆนี้ไปใช้ในการ แกะเคเบิลไทหรือ สายรัดได้นะครับ ส่วนไอตัวเข็มนี่ก็ หาเหล็กหรือลวดหรืออะไรเจียให้มันแหลมๆก็ได้นะครับ ในการใช้งาน โอเคครับแค่นี้